ส่วนช่างโหทำอะไรโหคันนี้
ใส่ตัวโหลด
ฮะ
ใส่ตัวโหลด
โอ้รถใหม่เลยกี่กิโลแล้วนี่
ไม่รู้
ไหนนาย รถกี่กิโลแล้วนี่ขับมานี่ นี่ รถใหม่นะครับ ใส่โลแล้วก็มาโหลดโชคหน้าหลังเนาะ ใช่ไหม วันนี้นั่งแบบ
มาย้ำให้หน่อยเลย
คอไม่เพราะว่ามีน้ำสำรอง รับรองคอไม่แห้ง
มาย้ำให้หน่อย
นะครับดูการโหลดของคันนี้ ฟึบ ชนเกือบชนแตรนะครับ แต่ถ้าเจ้าของจะโหลดอีกก็ได้นะครับขยับแตรขึ้นบนเนาะ แต่เจ้าของพอใจยังครับ
พอใจแล้วครับ
เดี๋ยวถามใหม่ก่อน อันนี้คือจะชนแตรก็คือประมาณนิ้ว ครึ่ง แต่ถ้าอยากโหลดอีกเราสามารถขยับแตรได้ พอใจยังครับ
พอใจแล้วครับ
โอเคครับ สเตอร์ก็หมด อ้าว และแล้วช่างบุญหอก็โหลดเรียบร้อย เพิ่มเติมคือบูท เป็นอย่างไร นะครับสุดท้ายโหลดเสร็จก็ต้องเดือดร้อนถึงขาตั้งนะครับ โหลดแล้วขาตั้งก็ใส่ไม่ได้ ได้ขาตั้งโหลดใหม่ เอาเจ้าของเป็นไงพอดียังครับ พอดียัง
ครับพอดีครับ
หรือชอบเตี้ยกว่านี้อีก
พอดีครับ
พอดีแล้วเนาะ โอเคครับ แล้วสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ